รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทีพีไอ ไบโอแซน ดับกลิ่น ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมาเช่นเคยค่ะในรายการ Update Thailand ค่ะ ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่ชุมชนท่ามะขาม อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ และการมาท่องเที่ยวในครั้งนี้ เราได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีพาเรามาท่องเที่ยวให้กับคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ ส่วนชุมชนแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีเอกลักษณ์มาอย่างยาวนานเลยล่ะค่ะ เนื่องจากว่าเป็นชุมชนที่เป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงนะคะ มีทั้งประเพณีและวัฒนธรรมที่ยังคงเอกลักษณ์มายาวนาน แล้วก็ทำให้พวกเรานั้นได้ยังคงเห็นกันอยู่ณทุกวันนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีธรรมชาติสวยสดงดงามเลยล่ะค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังของมะนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าสถานที่ณตรงนี้เขาดัดแปลงให้กลายมาเป็นตลาดค่ะ ซึ่งชื่อตลาดแปลกมากๆเลย ก็คือตลาดโอ๊ะป่อยนั่นเองค่ะ ชื่ออาจจะแปลกหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ถ้าถามว่ามาให้คำตอบได้หรือไม่ ไม่ แต่เดี๋ยวมาจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปไขข้อข้องใจกันว่าคำว่าโอ๊ะป่อยนั้นแปลว่าอะไรนะคะ และการมาท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยทุกครั้งเลยนะคะ ครั้งนี้เราจัดสรรมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตลาดโอ๊ะป่อยแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมได้รับมาตรฐานชากันด้วยละค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมาท่องเที่ยวรับรองเลยว่าปลอดภัยจากโควิด -19 อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการรักษาระยะห่าง การวัดอุณหภูมิต่างๆ หรือว่าแม้แต่ตอนเข้ามา ก็จะมีพี่ๆนะคะ ที่เขาจะมีแอลกอฮอล์เนี่ยให้เราได้ฉีดล้างมือกันด้วยนะคะ ส่วนมาที่นี่แล้วนะคะ โต๊ะนั่งต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการเว้นระยะห่างกันด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อให้พวกเรานั้นปราศจากโควิด -19 นะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรกันบ้างที่น่าสนใจที่แน่ ๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของวิถีชีวิตประเพณีของที่นี่ละค่ะ ดังนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามมาเข้าไปทางด้านในกันดีกว่า เพราะว่าเราจะไปค้นหาคำว่า โอ๊ะป่อย แปลว่าอะไร ตามมาเข้าไปเลยค่ะ
ทีพีไอ ไบโอแซน ดับกลิ่น ปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง
อุ๊ยสวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ
สวัส่ดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นหวูดนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเสียงตามสายหอกระจายข่าวไม่มีเราใช้หวูดเนี่ยเป่าเรียกประชุม
ค่ะ
เป่าได้สองแบบนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเรียกประชุมก็เป่าแบบเมื่อกี้นะฮะถ้าเกิดในหมู่บ้านมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ โจรขึ้นบ้านต่างๆก็เป่าอีกแบบหนึ่งนะฮะเป่าอย่างนี้ฮะ
อุ๊ย
เป่ารัวฮะ
เต่ารัว
และชาวบ้านก็จะมาพร้อมกับ มีดพระต่างๆเข้ามาที่บ้านผู้ใหญ่เพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
ลูกบ้านแต่ละหลังคาเรือนจะมีไม้ไผ่เป็นเกราะเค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 าะตามกันฮะ
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างงี้นี่อันนี้เขาทำมาจากอะไรคะผู้ใหญ่
อันนี้เขาควายฮะ
เขาควา
เขาควายใช่ฮะได้ไม่จะใส่แมสครับ
ย เดี๋ยวให้พ่อ ผู้ใหญ่ใส่แมสนะคะคุณผู้ชมค่ะที่อยู่กับมาก็คือผู้ใหญ่บีนั่นเองนะคะ
ครับผม ครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่กันดีกว่าเนื่องจากว่าที่นี่นะพอ
ใช่ได้ฮะ
search หาแล้วก็จะเจอเลย ถ้าเราย้อนกลับไปตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมเราถึงกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญขนาดนี้ได้คะ
เมื่อก่อนสถานที่แห่งนี้มันอยู่ใน บริเวณวัดป่าท่ามะขาม
อืม
เมื่อก่อนเป็นที่รกร้างนะฮะมีแต่ก้อนหินต้นไม้ต่างๆนะฮะ
อืม
ทีนี้ทางสมาคมท่องเที่ยวทางหน่วยงานราชการภาคส่วนอำเภอ
ค่ะ
จังหวัดรวมทั้งหมู่บ้านคิดกันว่าอยากจะหาที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติและ private รวมถึงเรานำอัตลักษณ์ของชุมชน
อืม อืม ค่ะ
วัฒนธรรมของพื้นถิ่นภูมิปัญญาเข้ามาเนี่ยจะเอาตรงไหนดีเรามีต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
ในเขตบริเวณนี้ฮะและมีน้ำตกก็เลยคิดกันว่าทำตรงนี้เลยนะฮะ
อืม
เป็นชื่อว่าโอ๊ะป่อยนะฮะ
เออเนี่ยแหละค่ะคำว่าโอ๊ะป่อยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ครับ โอ๊ะป่อยก็มาจากภาษากะเหรี่ยงฮะก็แปลว่าพักผ่อน
ค่ะ อ๋อ
เราอยากจะให้คนที่มาตลาดเราได้พักผ่อนจริงๆนะฮะทำงานหนักมา5วันเนี่ยมาโอ๊ะป่อยแล้วเนี่ยได้มาพักผ่อนได้มาถ่ายรูปได้มาตักบาตรทำบุญแล้วก็ได้มาชิมอาหารอร่อยๆแล้วก็ได้เรามีของฝากมีอะไรมากมายตลาดเรา
ค่ะ อืม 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 ทราบมาว่าที่นี่เองได้รับมาตรฐานชาด้วย
ใช่ตลาดเราเนี่ยเราทำทุกอย่างนะฮะเราคัดกรองมีเครื่องมืออย่างทันสมัย
ค่ะ อืมๆ โอ้ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่พอเรามีอสมคอยคัดกรองให้ด้วยและที่สำคัญเนี่ยรายละเอียดเราทำยิ่งกว่านั้นอย่างในตลาดเราเนี่ยเราไม่มีพลาสติกไม่มีโฟมเลยเราเป็นตลาดรักสิ่งแวดล้อม
อืม อ้อ
Zero Waste นะฮะคือภาชนะที่ใช้ใส่อาหารทั้งหมดเนี่ยสามารถย่อยสลายได้
ค่ะ อืม
แล้วก็เรามีการเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
รวมทั้งพ่อค้าแม่ขายทุกคนก็ต้องใส่แมส
อืม
ต้องใส่ถุงมือเราปฏิบัติตามกฎเพื่อให้ความปลอดภัยสูงสุดนะฮะ
อืม อืม
ถึงได้มาตรฐานชา
กิจกรรมหนึ่งที่เป็นไฮไลต์มากๆด้วยเหมือนกันที่คนมาจะต้องมาแต่เช้าเลย
ใช่
กิจกรรมทำบุญตักบาตร
กิจกรรมนี้ เป็นแนวคิด ของพวกเราชาวตลาดคือสมัยก่อนเนี่ยถนนหนทางยังไม่มีมีแต่สายน้ำชาวกะเหรี่ยงเนี่ยจะเอาไม้ไผ่ผูกต่อกัน
อืม
3-4 อัน
ค่ะ
สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้แล้วทีนี้พระที่วัดป่าท่ามะขามเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็บิณฑบาตในหมู่บ้านทุกวันเราก็เลยคิดทำแพขึ้นมา
อืม
แล้วก็นิมนต์พระที่วัดป่าท่ามะขามลงแพมารับบาตรตรงเนี้ย
ค่ะ อา
ก็เป็นไฮไลท์จากวันนั้นถึงวันนี้นะฮะและที่สำคัญแม่น้ำที่เราเห็นเนี่ยชื่อว่าลำพาชีเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ในประเทศไทยมีไม่กี่สายนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ
ที่ไหลืจากทิศใต้ขึ้นเหนือ
ม โอ
แล้วก็เป็นไฮไลท์มาถึงทุกวันนี้คนมาก็ต้องมาพักที่สวนผึ้ง
้ อืม
มานอน1คืนเพื่อจะมาตักบาตรพระล่องแพ
มาจาก ทีนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมกิจกรรมแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันต่อเนื่องกันเลยนะเพราะว่าเราจะอยู่กันที่ตลาดแห่งนี้ยาวๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ความเป็นมาเกี่ยวกับวัดด้วย
ครับ ได้เลยฮะ วัดแล้วก็ชุมชน
ใช่ไหมคะโอ้อันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างมากเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวต้องรบกวนพ่อผู้ใหญ่อยู่กับเราไปก่อน
ครับ ครับ ได้ฮะ
นะคะอะไปค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้พ่อผู้ใหญ่เองพามาเข้ามาอยู่ในโซนของตลาดนะคะซึ่งมองซ้ายขวาเนี่ยจะเห็นเป็นร้านอาหารแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับ ครับตรงนี้ก็ข้าวแดกงาหรือว่ามีสิ
นี่มีนักท่องเที่ยวความสนใจอย่างมากเลยนะคะนี่
ใช่ฮะ จะถามตลอดนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปลองทานขนมครก
แล้วนมคร กสูตรโบราณของชาวกะเหรี่ยงเราด้านหน้านะฮะจะเป็นข้าวห่อ
ด้วยนะ ข้าวห่อ
อันนี้เป็นของกะเหรี่ยงเราเลย
อ้าวเหรอคะ
นะฮะ จะกิน
เขาเอาไปนึ่งหรือว่าเขาไปทำอะไรคะ
เขาไปต้มฮะห่อก่อนแล้วก็ต้ม
เขาไปต้ม
นี่เป็นข้าวห่อ
อ๋อแล้วจิ้ม
มีกะทิจิ้มหน้ากระฉีด
อ
เอากะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่น้ำผึ้งนิดนึงมาคั่ว
ืม
เนี่ยผักทั้งหมดเนี่ยจะปลอดใช่ฮะแล้วจะปลอดสารพิษหมดเลย
นี่ ผักสดมาก คือ ดูสีดูความสดของเขาตั้งแต่เช้าจนตอนนี้นะคะ
ใช่นะดูรูปแบบแพคเกจจิ้งเรานะฮะเนี่ย
ว้า
จะห่อแบบเนี่ยสวยงาม
นี่ ก็จะมีความเพิ่มกิมมิกหน่อย
เลยนะฮะใช่ เพิ่มกิมมิกหน่อยนะฮะอันนี้รู้ไหมฮะผักอะไร
นี่ ผักกูด
ใช่เดี๋ยวจะไปดูแปลงกัน
อร่อยมากเลยอร่อยมากเลยไม่อยากจะบอก
ครับผมอร่อยมากฮะ ด้านนู้นเลยฮะของฝากของชุมชนคือบางคนเนี่ยอยากจะเข้ามาขายในตลาดโอ๊ะป่อยเราเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ที่
ค่ะ
คับแคบนะฮะ
อืม
ก็ให้เขาผลิตเป็นของฝากขึ้นมาแล้วก็นำมาจะจำหน่ายให้อันนี้เป็นของกล้วย
ค่ะ กล้วย
ฮะมีหลายกลิ่นหลายรสนะฮะ
อืมนี่แล้วเขาก็มีแบบเป็นเอารูป
ครับ
เด็กๆมาใส่เป็นตลาดโอ๊ะป่อย
ใช่ อันนี้
ก็จะได้รู้ว่าซื้อมาจาก
ลูกชายฮะ
จริงเหรอคะ
ใช่
วันนี้เขามาด้วยไหมคะเนี่ย
ไม่ได้มาช่วงโควิดเนี่ยเราไม่ได้เข้ามา
ไม่มา อาชื่อน้องอะไรคะ
น้องเอเจฮะ
น้องเอเจน้องเอเจ
ฮะใช่
<chuckles> เป็นพรีเซนเตอร์กล้วยนั่นเองนะคะ
พรีเซนเตอร์คู่กัน นะฮะ ครับ
โอ้โฮ นี่มีเห็ดทอดกรอบด้วย
ใช่ฮะ
เห็ดทอดกรอบกล้วยเฟรนช์ฟราย
มันมีหลายรสนะฮะ
อืมเยอะเลย
ใช่
มะกรูดสมุนไพรนี่เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
เนี่ยฮะด้านนี้ฮะ
เอาไว้เขา
น้องครับมะกรูดสมุนไพรเอาไว้ทำอะไรฮะ
ไว้ทำอะไรคะเนี่ย
เอาไว้ดื่มครับเหมือนจิบชานั่นแหละ
ขวดละ100บาทเอง
ครับ
อืมเนี่ยแล้วน้องๆยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะ
ใช่ฮะเป็นนักเรียน
เอาเวลาว่างมาขาย
เสาร์อาทิตย์มาขายของที่เนี่ยฮะ
ของกัน อืม
ได้มีรายได้
นี่นะคะคุณผู้ชมก็คือร้านข้าวแดกงานั่นเองนะคะความเป็นมาทำไมถึงชื่อว่าข้าวแดกงาคะเพราะ
ครับ เนี่ยฮะเมื่อก่อนเนี่ยชาวกะเหรี่ยงเนี่ยข้าวเหนียวมันนึ่งก่อน
ค่ะ
นึ่งให้สุกนะฮะนึ่งให้สุกแล้วก็มาตำ
อืม
แล้วก็เตรียมงาคั่วไว้แล้วก็ตำละเอียดเหมือนกัน
ค่ะ
ทีเนี้ยตำ ข้าวเหนียวก็ไม่ดำสักทีหนึ่งนะงาจะหมดอยู่แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งถามอุทานว่าโอ้ยไม่ใช่ข้าวกินงาแล้ว
ค่ะ
นี่เป็นข้าวแดกงาแล้วมีชื่อ
ค่ะ อา
เรียกขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ฮะ
ค่ะ
เป็นธัญพืชอย่างดีเลยนะฮะเราใช้งาที่ปลูกในไร่
อืม ค่ะ
ไร่ข้าวนะฮะแล้วก็
อืม
ปลอดสารเคมีเราตำจนละเอียดเนี่ยแล้วเราก็มารีดเป็นแผ่น
ค่ะ อืม
แล้วก็เรามาย่าง
ค่ะ
เนี่ยกลิ่นจะหอมโชยมาเลยนะฮะ
กลิ่นหอมใช่ค่ะเสร็จแล้วก็เอาไปใส่
โชยมาเลย ใส่กระทงฮะหั่นก่อนใส่กระทงแล้วมีน้ำผึ้งข้าวแดงงานะฮะมันจะคล้ายๆโมจิญี่ปุ่นนะฮะ
กระทง อืมเดี๋ยวเราจะต้องชิมกันนะคะคุณผู้ชมนะแต่ที่เนี่ย
ครับผมฮะ ได้ฮะ
ตัวของพี่เขาเนี่ยก็จะมีการตำให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ชมกันด้วย
ได้ชมกัน
ถือว่าเป็น <tsk> ไฮไลต์จริงๆมาแล้วก็ต้องลองนะคุณผู้ชมแถมข้าวแดกงาเนี่ย25
ฮะ ต้องลองฮะต้องลอง
บาทด้วย
ครับ
ถูกมาก
ถูกมากฮะ
อืม
มีคล้ายโมจิไหมฮะ
คล้ายมาก
จะเหนียวจะหนึบจะหอมนะฮะจะหวานน้ำผึ้ง
ออกมาจากเตาร้อนมากเลยคุณผู้ชมอร่อยมากหอมมากเลยนะคะ รู้สึกจะมีความเค็มๆนิดนึงจากการที่ผสม
เราใส่เกลือด้วยฮะเราใส่เกลืองาเนี่ยเราใส่เกลือนิดๆนะฮะ
งา
ให้หอมเค็มนิดๆแล้วก็เก็บความมันมันจะครบรสชาติมันจะครบเลย
ใช่ค่ะคือมีความหวานแล้วก็ความเค็มเพราะว่าหวานก็คือเกิดจากตัวที่ราดไปเป็นน้ำผึ้งราดไปนะคะ
ใช่ น้ำผึ้งใช่ฮะ ครับ
มาที่นี่ต้องมาลองให้ได้เลยนะคะของเด็ดของชาวกะเหรี่ยง
ข้าว ข้าวแดกงา
ข้าวแดกงานะคะแต่ตอนนี้
ครับ
เราก็
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าหมี่สิ
มีสิ
หมี่สิ
มีสิ
ครับผม
นะคะก็คือข้าวแดกงานั่นเองนะคะ
ข้าวแดกงาครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ ผู้ใหญ่บีนะพามาขึ้นมาเนี่ยค่ะก็ถามว่าเหนื่อยไหม
ครับ
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยแต่พอขึ้นมาหายเหนื่อยเลยล่ะค่ะ
พอได้นะ ใช่ฮะ
เนื่องจากว่าตรงนี้จะอยู่เป็นลักษณะแบบยอดเขาแล้วก็มีลมพัดมาตลอดต่อเนื่องเลยนะคะตอนนี้ก็เย็นชื่นใจอย่างมากเลยนะแต่ว่าพูดถึงตัวโบสถ์กันก่อนเพราะว่าตัวโบสถ์เห็นตั้งแต่ข้างล่างอยู่แล้วว่ามีความสวยสดงดงามมากๆเลย
ครับ ครับ
ยิ่งไปเห็นกับตาแบบนี้ยิ่งสวยไปใหญ่เลยนะคะ
ใช่ฮะ
โบสถ์หลังนี้ทราบมาว่าเป็นโบสถ์มหาอุด
ครับ
ใช่ไหมคะ
เป็นโบสถ์มหาอุดนะฮะ ลายไทยบันไดพญานาคโบสถ์มหาอุดคือมีประตูด้านเดียวก็ด้านในเราจะมีพระมิ่งมงคล ให้คนที่มาทำบุญมาตลาดโอ๊ะป่อย
ค่ะ
ได้สักการะบูชาและที่สำคัญนะฮะโบสถ์แห่งนี้เรายังไม่ได้ปิดทองฝังลูกนิมิต
ค่ะ
ทางเจ้าอาวาสและกรรมการวัดเนี่ยก็เอาลูกนิมิตมาตั้งไว้เพื่อให้คนที่เข้ามาสักการะพระมิ่งมงคลในโบสถ์ได้ปิดทอง
ค่ะ นี่สวยงามมากๆเลย
สวยงามมากบรรยากาศดีครับ
คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะชุมชนเนี่ยเขาจะมีอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการปลูกผักกรูดนะคะแล้วก็มีการนำเพื่อส่งออก
ใช่ฮะ เพื่อส่งออกจำหน่าย
แล้วก็เลยจะมีอย่างนี้ทุกบ้านใช่ไหมคะ
มีกับทุกบ้านนะฮะผักกูดเนี่ยมันเป็นพืช
มีอ๋อ
พื้นถิ่นเลย
ค่ะ
อยู่กับชาวบ้านชาวกะเหรี่ยงมาตลอด
อา
อยู่ตามห้วยหนองคลองบึงนะฮะแต่ช่วงนี้มีการพัฒนาห้วยหนองคลองบึงขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะน้อยลงชาวบ้านก็แยกหน่อมาปลูกไว้ในบ้านของตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็
อื
เกิดเป็นอาชีพ เพราะว่านิยมกันสูงมากผักกูดเนี่ยฮะเก็บแทบไม่ทันดูแปลงใหญ่ขนาดนี้เขาสั่งจองตลอดเลยฮะครับ
อืม อืม ค่ะ ที่นี่ถือว่าภูมิศาสตร์เอื้อมากๆเลยนะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะตั้งแต่น้ำภูเขา
ใช่ ภูเขาฮะ
โอ้โฮครบหมดเลย
ครบหมดเลยฮะ
ภูเขานี่ก็ได้วิวดี
ได้วิวดี
เนาะ
ลำธารก็ให้ความร่มเย็นนะเป็นเส้นเลือดสำคัญ
โอ้โฮ อืม
ที่ช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้
อื
ครับผม
อย่างงี้นี่คือถ้าพูดถึงแล้วตัวของต้นน่ะค่ะมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนแล้วการเก็บเกี่ยวยังไงคะ
ฮะ อยู่ได้นานนะฮะอยู่ได้หลายปีอย่างต้นเนี้ยต้นแม่เนี่ยฮะ
ต้นแม่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆน้องม้าเลย
ตอนแรกเนี่ยเราปลูกติดดินเลยฮะทีนี้มันก็เวลาโตขึ้นมามันก็จะยืดยืดยืดขึ้นมา
ค่ะ อืม
ถ้ามันจะล้มแล้วก็แยกต่อไปปลูกต่อได้อีกเราจะขยายขึ้นมาได้อีก
อืม
ครับ
อืมแปลว่าก็อยู่ได้หลายปีแล้วการเก็บเกี่ยวได้ทุกฤดูกาล
ทุกฤดูกาล
วิธีการเก็บเนี่ยเขาก็จะเก็บเป็นยอด
ยอดอ่อนๆนะฮะ
ยอดก็จะมีเป็นแบบสไตล์แบบอย่างงี้
แบบนี้ได้แบบนี้ได้ฮะใช่
อย่างงี้ได้ ความของมันประมาณคืบหนึ่งได้ไหมคะหรือว่ายาวกว่านั้นได้
ประมาณนั้นแหละฮะประมาณยาวกว่านั้นนิดนึงก็ได้
อ๋อแล้วก็จะมีแบบที่มันคดๆงอๆอ๋อ
อ่า อันนั้นยิ่งดีเลย อันนั้นเพิ่งอ่อนๆเลยฮะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ฮะ
ทีนี้นะคุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้มาแล้วก็ต้องเด็ดกลับบ้านกันหน่อยนะคะแต่ว่าเป็นการซื้อนะไม่ใช่ขโมยนะคะคุณผู้ชมขา
อ่า ครับ ใช่ใช่
นี่นะคะใช้เวลาเท่ากันเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่ดูของพ่อผู้ใหญ่กับของม้าว้ายแต่ดูความยาวแล้วแค่นี้ดูของพ่อผู้ใหญ่
ครับ
หน้าตาน่าทานมากเลยแบบนี้ก็คืออ่อนมากที่พร้อมแบบ
หน้าตาน่าทานมากเลยฮะ ใช่อ่อนมากเลยฮะ
กรึบๆเลย
ทานเลยใช่
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาลองทำแบบนี้
ได้
เก็บเกี่ยวไปแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะเนี่ยมีหนึ่งกิจกรรมแต่ต้องโทรมาแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ
ครับ ใช่ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมท่องเที่ยวของหมู่บ้านท่ามะขามเรานะฮะ
อืม คะ
ชม่ไร่ผักกูดไร่นาสมผสม นะครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเก็บกันต่อนะคุณผู้ชมคะเพราะยังไงเราจะเอากลับกรุงเทพค่ะ
ครับ ครับผม
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะพ่อผู้ใหญ่เองก็พามาที่นี่ค่ะก็คือบ้านทอผ้าแม่ตาแอนั่นเองนะคะ
ใช่ฮะแม่ตาแอ
นี่แล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการทออยู่
ใช่ นี่คือเป็นกี่
ค่ะ
ยักษ์100 ปี
เพราะใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ร้อยอยู่มานานเลย
ใช่ฮะ อายุมันนานแล้วฮะอายุนานเลยครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้นี่คือที่นี่ก็ต้องมีการปลูกฝ้ายด้วยสิคะ
สมัยก่อนเนี่ยมีฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้ปลูกแล้วคือเราก็สั่งผ้าฝ้ายเอา
ค่ะ อ๋อสั่ง
แล้วมาทอฮะ ครับ
ก็จะมาเป็นอย่างนี้
ใช่แล้วมันต้องมาขึ้นได้แม่แต่แอร์กำลังขึ้นได้อยู่
คืออย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเด็กๆอ่ะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆมาแล้วถ้าเกิดว่าอาจจะไม่เห็นภาพตัวของต้นฝ้าย
ฮะฮะแล้วก็มีเราปลูกไว้ฮะ
ใช่ไหมคะที่นี่เขาก็ ปลูกไว้ให้
อ่า
เด็กๆเนี่ยได้รู้ว่าอ๋อ
นี่ฮะแม่ตาแอร์ก็ปลูกไว้หมดเลย
นี่ อย่างนี้แปลว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเลยถ้าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมถ้านักท่องเที่ยวอยากจะมา
ใช่ถ้านักท่องเที่ยวอยากจะมาชมด้านในก็จะมีผ้าเอาไว้จำหน่ายใช่
ตัวนี้จะเป็นผ้าผืนเหรอคะหรือว่าเป็นเสื้อที่
เป็นเสื้อฮะ สำหรับสีแดงเนี่ยผู้ชายจะนิยมมากแบบผู้ใหญ่เนี่ยฮะจะใส่สีแดง
อ๋อ แล้วถ้าเกิดผู้หญิงจะใส่ของผู้ชายได้ไหมคะ
ได้ฮะได้ครับแต่ว่าเขาจะไม่ใส่กัน
อ๋อได้ อ๋อก็ไม่ใส่กันแล้วก็จะถามเพื่อทำไมเพราะว่าตัวเองชอบสีแดงแล้วอยากจะเอาไปใส่
ครับผม ฮะ ใช่ เอาสีแดง ไม่ใช่ที่เป็นผู้หญิงสีแดงก็มี
อ๋อเหรอคะ
ใช่ฮะ
แล้วจะดูทรงเนี่ยแบบยาวกว่าแค่นี้เหรอคะหรือว่ายังไงคะ
อ่า ถ้าเป็นผู้หญิงมันจะมีลายดอกมันจะพลิ้วพวกนี้ฮะ
อ๋อจะมีลายดอก
ก็จะมีดอกออกมาเนี่ยฮะแซมเข้าไป
แซม
ใช่
แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะดูแบบเรียบมากเลย
ฮะ ใช่เรียบมากๆเรียบง่าย
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยอันนี้เป็นผ้าผืนผ้าถุง
ครับ อันนี้เป็นผ้าสิ้นผ้าถุงฮะ
อ๋อสวยอะ
เห็นไหมลายละเอียดมากเลย
สวยมากเลยอะค่ะคุณผู้ชมใช่ค่ะ
ใช่ ด้านนี้จะเป็นประยุกต์ขึ้นมานะฮะ เนี่ยจะเป็นผ้าคลุมไหล่ สำหรับผู้หญิงนะฮะ
อ๋อ แต่ว่าลายก็ยังคงเป็นลายของ
เป็นลายเหมือนเดิม แต่ลายจะน้อยลงฮะ เป็นแบบใส่สบายๆนะฮะ
แล้วอย่างนี้อะค่ะราคาโดยคร่าวๆเอาคร่าวๆกลางๆราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ ครับ ก็ราคาอยู่ที่450แล้วก็ 350แต่ว่าด้านนี้นะฮะ
450 ที่เป็นขาวดำนี่นะคะคุณผู้ชม
มันขาวดำเนี่ยจะเป็นชุดคู่ นี่ฮะชุดคู่
ชุดคู่
นี่ฮะ
นี่
ตัวนี้อยู่ที่ 3,000
อ๋อตัวนี้ 3,000
เดทนะฮะผู้ชายก็อยู่ที่ 1,000
ถ้าเป็นออกมาใส่นี่คือลากพื้นไปเลย
ครับโอเคนะฮะ
นี่นะคะ
มีเจ้าของแล้ว
นี่ถ้าเกิดว่าใครที่ติดต่อมาแล้วอยากจะมาเยี่ยมชมนะคะแล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายเนาะที่เป็นชุด
ครับ ได้ที่บ้านแม่ตาแอ
ใช่แล้วนะคะก็เป็นหนึ่งจุดที่ต้องมาให้ได้เลย
ครับผม ใช่ได้ผ้าฝ้ายแท้ๆใส่สบาย
ค่ะงั้นต่อไปเดี๋ยวผู้ใหญ่บีจะพาน้องม้าแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยไปต่ออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากๆเลยนะเขาบอกว่าเป็นร้านกาแฟ
นะครับ ครับ ใช่ ร้านกาแฟฮะ
ติดริมลำธารใช่ไหม
เราริมลำธาร เราเดินกันเหนื่อยมากแล้วคอก็จะเริ่มแห้ง
ค่ะ ใช่เราต้องไปดื่มน้ำใช่แล้วนะ
เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกัน โอเคครับ
ผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพ่อผู้ใหญ่เองก็พามะมากันที่ร้านกาแฟแห่งนี้ชื่อว่า
ครับ
Slot
สล็อตคอฟเฟ่สโลบาร์
Coffee นั่นเอง ที่นี่อยู่ติดกับริมลำธารเลย
ลำธาร ลำภาชีเลยฮะ
แล้วก็ตัวร้านของเขาเนี่ยนะคะตกแต่งไปด้วยไม้ไผ่
ไม้ไผ่ ฮะ
สวยงามมาก
ให้เป็นธรรมชาติเลยฮะ
และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมขาราคาไม่แพง
ครับ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ของมะด้วยที่วันนี้เราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ วิถีชีวิตประเพณีบางอย่างที่เป็นของชาวกะเหรี่ยงที่นี่
นะ ใช่ใช่
แล้วก็ถือว่าชุมชนที่นี่เขามีการถ่ายทอดเรื่องราว ผ่านตัวกิจกรรมนั้นทั้งหมดให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยได้มาเรียนรู้ได้มาเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยน
ครับ ใช่
ซึ่งกันและกันซะมากกว่าใช่ไหมคะตั้งแต่การกินโดยเฉพาะกับข้าวแดกงาอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แปลกสำหรับตัวของมาเองแล้วมาก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเคยมาแล้วหลายคนอาจจะไม่เคยมา
ครับ นะ กิน อืม เคยมาแล้วยังไม่ได้มาก็ลองดู
ก็ลองมา
เชิญมาดูฮะ
ใช่เลยค่ะสุดท้ายแล้วให้คุณพ่อผู้ใหญ่เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้กับคุณผู้ชมสักนิดนึงให้มาท่องเที่ยวที่นี่หน่อยค่ะ
ได้ ครับ ได้ฮะ ครับ ในฐานะผู้ใหญ่เองนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะฮะนักท่องเที่ยวที่มาแล้วที่ยังไม่เคยมานะฮะ ลองแวะมาสักครั้งนะฮะที่ตลาดโอ๊ะป่อย นะฮะตลาดชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี
ค่ะ
หมู่2บ้านท่ามะขามตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งนะฮะจังหวัดราชบุรีนะฮะ ไฮไลท์ของตลาดโอ๊ะป่อยคือตักบาตรพระล่องแพตลาดเราเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงบ่าย2โมงนะฮะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แล้วก็หยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่องนะครับก็เรียนเชิญกันมานะฮะท่านทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งสัปดาห์ท่านลองมาที่โอ๊ะป่อยดูนะฮะท่านจะได้พบแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็จะได้พักผ่อนตามชื่อโอ๊ะป่อยจริงๆ
ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทุกวันนี้เราอยู่ในช่วงของ New Normal หรือว่าวิถีใหม่นั่นเองนะคะก็คือเราจะใช้ชีวิตกันแบบเดิมไม่ได้ดังนั้นการพกหน้ากากอนามัยค่ะพกเจลแอลกอฮอล์เป็นของตนเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยแล้วก็รวมไปถึงกับการที่เราจะไปในสถานที่ที่แออัดถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็อยากให้หลีกเลี่ยงด้วยนะคะหรือว่าแม้แต่ตัวของผู้ประกอบการเองค่ะถ้ารู้ว่าเกิดการแออัดเองก็ต้องมีการจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดด้วยเหมือนกันส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเช็คสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับมาตรฐานชาได้ค่ะผ่าน www.thailandsha.com นั่นเองนะคะก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้ทุกที่ทุกจังหวัดเลยนะคะรับรองว่าจะเที่ยวได้อย่างปลอดภัยกันอย่างแน่นอนค่ะส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ